ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้จะย่ำเซียนขาเพิ่นเอาฝันฝันๆนะคะเมื่อคืนฝันว่าเลขออกแขนแขนตัวเดียวว่าซั่นก็ไปฟังความฝันเซียนขานะคะมื้อนี้เบิกทรัพย์ก็บ่ได้ไปไสไกลนะครับ เนื่องด้วยว่าเบิกทรัพย์บ่สบายพี่น้องปวดหลังแห้งเนาะก็เลยไปไสมาไสบ่ได้มื้อนี้ก็ หลายๆท่านก็บอกให้ไปตามโค้งสุดท้ายหลายๆอาจารย์อยู่นะคะ เดี๋ยวอาจสิเป็นผู้อื่นนะคะ ถึงจะออกเดินสายมื้อนี้โทรสัมภาษณ์ก่อนเนาะพี่น้องโทรสัมภาษณ์เซียนขาฝันแขนแขนเมื่อคืนฝันว่าเลขออกว่าซั่นอันนี้คือล่าสุดนะคะ FC บ่ท่านได้ฮู้ตัวเลขตัวนี้นะคะ ถือว่ามาใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางจากทางช่องค่ะ
มาแล้วผมว่าถูกแล้วโอปออย่าเพนะถูกแล้วเลขถูกแล้ว
ค่ะ
เลขถูกแล้ว
สวัส ค่ะ สวัสดีเซียนขาเนาะค่ะ
ถูกแล้วผมโทรมาผมกำลัง ผมกำลังคุยกับ FC บอกว่าโอปอนะโหน่าจะถูกหวยผมสองงวดแล้วแกไม่ถูกสักทีเลยผมบอก
ครับผม
พอผมบอกรับสายนี้ก่อนเป็นโอปอเลย ผมจำเบอร์ไม่ได้ไง
ก็
ถูกแล้วหวยถูกแล้วถูกแล้วแน่นอน
โอ้โหแสดงว่าหวยถูกแล้ว
ถูกแล้วอย่าเขวเลยผมสิบตัวนะยังไงก็ถูกซื้อแล้วสั่งเบียร์กินเลย
ซื้อแล้วสั่งเบียร์กินเลย
แน่นอน
สร้างราบซัด
สั่งเบียร์กินเลย ผมจะขนมาเป็นคันรถเนี่ยถ้าออกชุดนี้ผมบอกอะ
โอ
ปาด้อันแสดงว่า
ผมรับประกันเลยถูกแน่นอน มั่นใจ ผมก็ฝันดีด้วย
เป็นจัง โอ้ฝันว่าจังไดค่ะ
เมื่อคืนผมฝัน แต่ผมฝันกับความฝันมันไม่เหมือนความจริงนะเมื่อคืนผมฝันอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ผมให้เลขต่องวดไปมันคือเลขล่างห้าสองกับเก้าศูนย์ใช่ไหม
ครับ
แต่สองห้านะผมฝันบอกว่าหวยมันออกห้าสามผมโอ้ตกใจเลยตายตายขายหน้าเลย ผมบอกแล้ว
อ่า
ฝันบ่คะนี่
เออ เออฝันฝันฝันว่าหวยมันออกห้าสาม
ฝันหวยออกห้า
ผมงงเลย อะไรวะกูซื้อสองห้าห้าสองมันออกห้าสามได้ไงผมบอกนะ
ครับ
บ่แม่นอันเพิ่นเน้นบ่คะนี่
ฝันนะ ผมรู้แหละแต่ว่าอันในฝันก็คือความฝันนะผมเอาความจริงดีกว่าความฝันนะเนาะก็บอก
ค่ะ
ใช่อยู่ครับ
ฝันว่าเลขออกห้าสาม
อ่า ฝันว่าเลขออกห้าสามแต่มันไม่แน่หรอก ผมก็เลยไปซื้อไว้
ค่ะ
ฝันอาจเป็นจริง
นี่เรามอง
เพราะว่าเลขสองห้าผมก็มีไงเลขล่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เออแต่ผมฝันว่ามันออกห้าสามผมเลยไปซื้อไว้เฉยเลยแต่ผมก็
โอ้
อืม
ไม่เชื่อความฝันผมหรอกผมเชื่อพระอาจารย์
โอ้
แต่ว่าอันเซียนขาน่ะซื้อห้าสองไว้
ครับห้าสองไอ้ห้าสองสองห้าแต่ฝันเมื่อคืนว่าหวยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาเลขล่างมันบอกออกห้าสามผมตกใจผมตื่นขึ้นมาผมโอ้ยกุมหัวเลยผมบอกขายหน้าเลยผมบอก ผมเลยไปซื้อไว้เฉยๆแหล้ว
ว่าอยู่ คิด
ครับ
ผมก็เลยมานั่งคิดเออนั่นมันเป็นแค่ความฝัน
คิดเป็นอยากโทรหา
ครับ ก็คือ
เออมันไม่ใช่ความจริง แต่ความจริงมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้เราเชื่อเลย
ครับผม
ถูกแน่นอน
ก็คือว่าเน้นเน้นตรงสิบตัวที่พระอาจารย์ให้มาใช่ไหมครับเซียนขาครับ
ครับ ใช่ ใครซื้อสิบตัวนี้ถูกแน่นอน ใครไม่ถูกโทรมาเงินผมผมคืนให้หมดเลย
โอ้โห
แต่ถ้าถูกอะแบ่งแบ่งบุญมาผมจะพาไปทำบุญ
ครับ
โอเคนะเนี่ย พูดจริงนะ
FC ห้ามเขวใช่ไหม
แล้วเขวเขวไม่ได้ตังค์แล้วถ้าเขววันนี้ผมไม่บอกต่อเลยผมปิดเลยโทรศัพท์อ่าผมจะปิดเลยถ้าถูกออกของผมเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ยใครไม่ซื้อเนี่ยอย่าโทรมากับผมเลยผมบอก
ครับผม
ผมอยากให้รวยนะ
อืม
ผมไม่ได้สนับสนุนการพนันนะ
ครับ
ผมก็บอกแล้ว แล้วแต่วาสนาของคนน่ะเนาะผมเป็นคนตรงๆใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
เยอะอย่าไม่อย่าให้ถึงจับมือถือเลยผมบอกนะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เออถ้าจับมือซื้อก็มา
เลข
ผมจะพาผมไม่จะจับซื้อให้เลยรับรองถูก
เลขฝันนี่ฝันฝันจักเที่ยค่ะ เลขฝัน มีแต่53นี่บ่ค่ะ
บ่บ่ฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่คือว่าฝันมาจากของไปซื้อเลขสองห้าห้าสองไว้ในสุดทิศตัวนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เขาประกาศรางวัลเลขท้ายสองตัวมันมาออกห้าสามผมก็เลยอ้าวทำไมออกห้าสามวะผมมา
อืม
เออ
อย่างนี้กูก็ขายหน้า FC ตัวผมมาสินะ
ครับ
อืม
ค่ะก็บ่แน่
แต่อันนั้นมันเป็นแค่ความฝันมันไม่ใช่ความจริงเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็
เอาความจริงเราเลยเนี่ยสิบตัวเนี่ย ถูกแน่นอน
ก็ก็คือ
อย่าเขวโอปออย่าเขวเลยงวันนี้ตามผมนะอย่าไปเขวเลยคนอื่นนะผมบอกจริงนะ
ครับผม
ถ้าผมไม่โอปอไม่ถูกหวยวันนี้ผมไม่ปล่อยหวยให้นะผมบอกจริงอ่ะ
เอา ครับผม
เออ ถ้าเลขผมบอกโทรมาบอกโอ้ยเยังขาไม่ได้ซื้อ ผมไม่ให้เลขไปเลยนะผม
โอ้ครับครับ
การันตีให้ขนาดนั้นเลยนะ
เอา FC เป็นกำลังใจให้ผมเนอะ
ผมอยากให้ถูกไงเพราะว่า เออเพราะว่าเลขมันถูกอยู่แล้ว
ครับผม
เออผมอยากผมอยากให้ FC เอาลำโพงผมก็ฟังให้แล้วไงหนึ่งเจ็ดกับห้าเก้าหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ไม่ชอบเก้าก็กลับหัวลงมาหกซื้อหกหนึ่งเก้าอ่าห้าหนึ่งสามตัวก็ซื้อหกห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ถูกแล้วหวยน่ะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเก้านะแต่ผมว่าเก้ามานะ
ครับ อื
ค่ะ
ม
อ่าผมซื้อหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งห้าอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าผมชอบเลขเก้าวันนี้ผมบอกผมชอบเลขเก้า
อืมชอบเลข
สามตัวที่ว่ามีเก้าผมซื้อหมดนะแต่เอาจริงผมซื้อของพระอาจารย์อ่ะสิบตัวสามตัวบนสิบตัวล่างผมซื้อหมด
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ออกตัวไหนมาผมถูกหมดแหละผมบอก
ครับอืม ครับผม
อืม
สิบ
ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยผมไปเอารถไปรับมากินเบียร์ผมเลยวันที่สิบหก
โอ้
เพราะว่าผมออกพรรษาแล้วไงผมทานได้
ครับผม
โอ
เออเพราะว่า
โอปอเพิ่นบ่กินเหล้ากินยาจักเที่ยค่ะ
อืมไปกินกินน้ำโค้กก็ได้ผมซื้อให้เป็นคันรถเลย
เออ คืออยู่ คืออยู่น้ำโคก
เออกินน้ำโค้กก็ได้
อืม
เออไม่มีปัญหาบอกเลย
ยาย
ผมบอกเลย เอาเลขที่ไหนมาเอาเลขเชียงคานเนี่ยสิบตัวถูกแน่นอนไม่ได้โม้ผมบอกไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะครับเนาะ
เออ
เออไม่ได้โม้ไม่ได้คุย
ค่ะ
ถ้าใครว่าผมคุยก็ต้องซื้อผมนั่งดูรอผมรับเงินเลยวันที่สิบหกอ่ะ
อืม
อืม ออกของผมแน่นอนหลวงพ่อ
ก็คือ ก็คือในสิบตัวนี้นะครับเซียนขาเนาะ
อยู่ในสิบตัว อยู่ในสิบตัวไอ้ล่างนี่แหละล่างคือล่างบนคือบนนะของท่านอ่ะ
อืม
ครับ
ถ้าใครอยากเล่นในสองตัวบนก็ตัดหางสามตัวมาเล่นเลย ผมบอกถ้าจุดเยอะ
ครับ
ค่ะ
อืมผมบอกแล้ว ผมเน้นย้ำตลอดเลย วันนี้ผมคุยกับ FC ไปหมาดๆนะ
ครับ
ผมคุยเรื่องโอปอนี่แหละ ผมให้หวยไปสองครั้งแล้วไม่เคยถูกสักทีผมบอก
อืม
เออ
เออ แล้วแล้วโอปอโทรมาปุ๊บผมจำเบอร์ไม่ได้ ผมเลยขอ FC บอกว่า รับเบอร์นี้ก่อนกลายเป็นโอปอผมว่าโอ้หวยถูกแล้วผมบอก
อืม
โอ้ยจังหวะพอดีเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เออเนี่ยผมผมคุย FC แต่เช้ามาผมรับเป็นร้อยสายแล้ว
โอ
โอ้โห
้
ยิ่งใกล้ยิ่งเยอะผมบอก
ค่ะ
ยิ่งใกล้ยิ่งเยอะตัวสองเมื่อคืนก็ถึงห้าทุ่มหนูคุยกับ FC อยู่
ค่ะ
โอ้ครับผมรับทุกสายเลยนะครับเซียนขา
รับทุกสาย
ครับ
ผมไม่ให้เสียใจ ผมเคยโทรไปหาคนแล้วคนไม่รับผมเสียใจ
ครับผม
ถึงผมรับไม่ทันผมดูเบอร์ผมก็โทรกลับหา
อืม อืม
ค่ะ
ครับผม
อืมผมเป็นอย่างนั้น ผมรับทุกสาย ผมอยากให้คนไทยเราเนี่ยมีเงิน
ครับ
มีเงินแล้วมันสบายไงใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
เออดีกว่าเป็นทุกข์ลำบากใจ ผมปล่อยเลขให้ขอพยายามซื้อซื้อเล็กซื้อน้อยก็ถ้าถุงวันนี้เดี๋ยวสั่งน้ำโค้กไปให้เลยเพราะผมจะไปทำบุญอยู่
อืม
ให้ผมเคลียร์แถวนี้ก่อนนะผมจะไปทำบุญอยู่เด้อปอ
ครับผม โอ้สาธุครับผม
ที่ผมที่ผมเคยพูดไว้นั่นแหละ ผมจะเดินสายแล้ว
โอ้ ครับผม
ออกวันนี้ผมเดินสายเลย
ค่ะ
อืมสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุครับผม
ผมจะไปนี่แหละแถวอุดรนี่แหละก่อน
ค่ะ
อืม เมื่อคืนฝันได้ห้าสามใช่ไหมครับเซียนขา
ขอให้โอปอเชื่อมั่นใน อันนั้นเป็นความฝันนะ
ความฝัน
ผม มันเป็นแค่ความฝัน
อืม ขาก็บ่มักดอกแต่ว่าหั้นฝันเนาะก็
อืม ฝัน
ผมไม่ชอบเลยห้าสามแต่ว่ามันฝัน
เพื่อ
อันนั้นมันเป็นความฝันนะผมไม่เอาหรอกความฝัน
ค่ะ
แต่ผมก็ซื้อไว้อยู่
ซื้อไว้อยู่ว่าซั้น
เออเผื่อมันออกเนาะมันเป็นความฝันไหม
ไม่ใช่ครับ
นั่น นี่แล้ว
เออ
FC เพิ่นก็จะเผื่อไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ
อ่าเอามีห้าสามนะครับ FC ครับ
ครับครับ
ค่ะ มี
ผม
เออก็บอกบอกเขาเลยว่า
53 ความฝัน
อืม ครับผม
อย่าให้ถึงจับมือซื้อเลยผมบอกไว้แค่นี้ ผมบอกได้เลยว่าใครไม่ซื้อหวยกับผมงวดนี้ใครโทรมาบอกไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูอะไรนะ
ฝันว่าเลขออก 53
ครับ
ผมจะไม่ให้หวยต่อไปเลย
โอ้ ครับผม
เออถ้าไม่ซื้องวดนี้ถือว่าพลาดเลย
ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะครับเนาะ
ไม่ได้เงินงวดนี้งวดหน้าท่านก็จะไม่ได้ท่านหาซื้อเลยใน YouTube เนี่ยเปิดดูเลย ผมจะไม่ให้
ครับ อืม
ผมแล้วไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
โอ้ ครับผม
ผมไหว้พระสวดมนต์ทุกคืนออกพรรษาผมก็ยังไหว้พระขอพรท่านอยู่นะ
ครับ
แล้วเลขทูปผมก็อย่าลืมด้วยมันก็เหมือนนี่แหละ
โอ
กับขอลง้นะ
เลขธูปตัวใดก็ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งแล้วครับ
เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันก็ยังเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม
โอ
อยู่นะ
้
โอ้ครับผม
คือเลขธูปนี่เซียนขาก็มั่นใจ
เออทุกวันนี้เห็นไหมในงวดที่แล้วผมได้ศูนย์ห้าหนึ่งมันก็ยังออกอะไรศูนย์ห้าศูนย์ น่ะเหมือนของพระอาจารย์เลย
อื
ครับ
แต่งวดนี้มันก็ตรงกับเลขพระอาจารย์ด้วยเก้าศูนย์ใช่ไหม
มค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เออมันก็ไม่แน่แต่มันมาผมไม่เชื่อหรอก
อาจารย์นี่คือว่า FC หลายท่านเพิ่นกะว่ามันหลายเนาะมีโตเน้นให้บ่ค่ะเน้นที่ว่ามั่นใจเลยอะค่ะ
มันใจสุดๆเลยก็คือสองห้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
ผมมั่นใจฟันธงให้
โอ
อืม
ชัวร์ตัวเดียวก็คือห้นึ่งเจ็ดนั่นแหละ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับเก้าศูนย์บ่จ้ะ
ซื้อเลยหนึ่งเจ็ดไป
แม่นบ่เก้าศูนย์อืม
อันนี้เก้าศูนย์เป็น มันก็มา คือมันตรงกับเลขบ้านผมนะบ้านเลขที่ผมเป็นหนึ่งเก้าผมก็เล่นจับมาใส่กันกับเลขถูกนะมันข้างล่างก็คือหนึ่งเจ็ดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มันไม่หลายตัวหรอกผมก็วงกลมผมคนไม่มีเงินผมก็ไม่ให้ซื้อหมดผมบอกเลย
เก้าห้าหนึ่งบ่ค่ะ
ครับ
ครับ แต่ทุนน้อยเนี่ยก็เอาไปเลย
ครับ
เก้าห้าหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดล่าง ผมก็บอกเลยว่าออกแน่นอน
อืม ครับผม
ภายในสี่ตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะเซียนขามั่นใจนะคะในรอบนี้
ภายในสี่ตัวนี้
ครับผม
ข่าวอะไรมันไปดูเลยบอกได้เลย
ครับผมหกหลังแล้วใช่ไหมครับบ้านเนี้ย
นี่แหละหกหลังนี่แหละหลังที่ผมขึ้นเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ
โอ้ย ครับ
หลังที่หกอ่ะ
ครับ
อืม
ผมไม่ได้คุยผมบอกผมมีผมก็มีผมจนผมก็จนแต่ทุกวันนี้ผมทำหาอะไรผมเดินโต๊ะเตะเตะผมก็มีเงินอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
อ่าก็ต้องขอขอบคุณเซียนขานะครับผม
ขอบคุณเซียนขาเนาะค่ะในคลิปนี้ค่ะ
ครับครับครับบอกซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับ
ครับ
ค่ะ พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นมีเขามีรุดเป็นธรรมดานี่คือคัดออกมาตัวเน้นๆแล้วนะคะ กับความฝันเพิ่นเนาะค่ะล่าสุดเมื่อคืนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ